ไอ้เท้งนะเมื่อวานนี้พี่ไม่อ่านข่าวเท้งเลยนะคือพี่ไม่รู้ว่าพี่จะอ่านไปทำไมอ่ะเอาน้ำลายมันมาอยู่ในรายการของเราซึ่งเราทำมาสองปีอย่างดีดีอ่ะพี่ว่ามัน
อืม
มันเป็นคนที่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
คือเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่สตึกที่สุดตั้งแต่
อืม
มีผู้นำฝ่ายค้านมานะ
อืมอืม
สตึกนี่คือในหัวสมองนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบรรจุอยู่บ้างนะครับ
อืมอืม
มันมีสติปัญญาเท่ากับขี้ในหัวกุ้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อืม
เออ
ขออนุญาตคุณช่อด้วยนะคะอืมอืมคุณช่อเนี่ยคือคือขออนุญาตทีวีช่องต่างๆด้วยนะคะ
เออ
ขออนุญาตทีวีช่องต่างๆสวัสดีค่ะ ขออนุญาตทีวีช่องต่างๆด้วยนะคะว่าช่วยกรุณาหยุด การเชิญ คนเหล่านี้ที่ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ สักพักหนึ่งก่อนเถอะ
อืม
อย่าให้เขามาใช้พื้นที่ตัวเองเนี่ยไปทำลายขวัญพี่น้องประชาชนที่ริมชายแดนและทหารหารของเราเลย ถ้าไม่รู้จะเชิญใครเนี่ย ก็ก็พูดเองดีกว่า
อืม
ถ้าทีวีช่องต่างๆรายการทอล์กช่องต่างๆรายการสัมภาษณ์ช่องต่างๆถ้าไม่รู้ว่าจะเชิญใครดีเนี่ยพูดจากใจตัวเองอ่ะห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงจบรายการเนี่ยพี่ว่าดีกว่า พี่ว่าทุกคนรักชาติรักศาสนาและสถาบันพี่ว่าทุกคนรักพี่น้องประชาชนพี่ว่าทุกคนรักทหารเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรักอันเป็นหนึ่งเดียวกัน รักแสนพิศวาสรักสุดกำลัง รักจนไม่หวาดไม่หวั่นรักไม่สิ้นศรัทธาพวกเราทุกคนย่อมรู้ดีว่าเราควรเชิญใครไปพูดในเวลานี้ ถ้าเราเชิญคนมาพูดที่มันบั่นทอนหัวใจคนไทยในชาติเดียวกันถ้าเราเชิญคนมาพูดที่มันบั่นทอนหัวใจทหารหาญที่หยิบปืนขึ้นรบเพื่อปกป้อง เพื่อปกป้องอริราชศัตรูเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเราคุณทำไปเพื่ออะไรเราเป็นสื่อมวลชนด้วยกันเราอาชีพเดียวกันเราทำงานด้วยกันมาณขนาดนี้แล้วจนอายุป่านนี้แล้วเราต้องคิดได้ว่าเวลาไหนควรทำอะไรเวลาไหนไม่ควรทำอะไรเพราะบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วนักการเมืองมันลมลำพันตูกันคราวนี้เราเธอจะเจอมาเลยไอ้นั่นไอ้นี่ใต้เตียงไอ้นั่นไอ้นั่นไปมีไอ้นี่โลกสองใบโลกสี่ใบโลกแปดใบไอ้นั่นมีชู้ไอ้นั่นไอ้นี่อ่าแล้วเอาเลยลุยเออเรียกเรตติ้งเลยลุย
อืม อืม เอาให้เต็มที่เลยเออ
เออ แต่ไม่ใช่ว่าในยามศึกยามสงครามยามบ้านเมืองเดือดเนื้อร้อนใจชายแดนลุกเป็นไฟคุณเชิญคนขึ้นมาและมาด่ารัฐบาลเปล่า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 ด่ากองทัพเปล่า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 ดีเก่งฉลาดสวยเลิศเลออีนมน้อย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
นะแล้วก็ไอ้ประเภทสื่อโลกสวยนะว่าเราต้องเป็นกลางนะเราอย่าไปปลุกกระแสความคลั่งชาติเราอย่าชาตินิยม
เรื่องเป็นอย่างนี้ โอ้ ยยังไม่มีกลางเกิงอะไรแล้ว
มึงเป็นไปเถอะกูไม่เป็นกับมึงด้วย
อยาก เราเราอยากเราอยากทำร้ายเขมรมาถามใจเราก่อน
อืม
คนประเทศอย่างเราเนี่ยพวกเราเนี่ยคือคนไทยเนี่ยเป็นคนแบบว่าลมโชย
อืม
พวกเราอะลื่นเริงมันเทิงไหมฝันนะแต่เวลาเวลามีงานเทศกาลพวกเราก็เต็มที่นะคนไทย
อืม เออแซะไหมฝันคือรถไต่ถังเออ
<laughs> คนไทยคนไทยนะ
เออ
คนไทยเนี่ยเป็นคนรักทุกคนใครมาเที่ยวบ้านเราอยู่ว่าฮัลโหล
เรานี่ เอื้ออาทรเอื้ออาทรจะตาย
จริงเรานั่งป่าตองนี่นะใครเดินผ่านนะฮัลโหล
เออ
welcome to Thailand เอาเบียร์ไหมเดี๋ยวฉันแจกอะไรอย่างเงี้ยคนไทยอ่ะน่ารักมากเพราะฉะนั้นเรารักทุกคนเราก็รักเขมรเหมือนกันแต่เมื่อเขมรเนี่ย
อ่าเออ
มันไม่รักเราเราจะเก็บมันไว้ทำอะไรทำพ่อเราหรือยังไงฮุนเซนเป็นเป็นพ่อใครถ้ามันจะเป็นเพื่อนสนิททักษิณก็มันเป็นเพื่อนสนิททักษิณไป
อืม
มันมาเนี่ยกอดกันตะกองกอดกันต่อหน้ามะพร้าวที่ยังไม่ได้ล้างหน้าเนี่ยมันมาทวงของของมันคืน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหากับฮุนเซนไปจัดการกับคนคนนั้นอย่าเอาประเทศของเราอย่าเอาทหารของเราอย่าเอาชีวิตทหารน้อยๆของเราต้องไปเจ็บไปตายที่ริมชายแดนเพราะว่าคนบางคนมันไปสร้างปัญหาเอาไว้ แล้วยึดมันได้ยึดมันเลยนะในเมืองไทยเนี่ยมันจะยิงเท่าไหร่มันจะเอาชาวต่างชาติมาขนาดไหนลุยเลยกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ไม่แพ้ใครขอร้องพี่น้องสื่อมวลชน หยุดสักพักรักชาติให้เห็นเป็นสักขีพยานสักคนอืมอันนี้พี่บอกตรงๆอายุเยอะแล้วพูดได้
อืม
<laughs> อายุน้อยเดี๋ยวมันเตะเอา <laughs>